โอ
นิ่ง้ก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
นี่คือควายกำลังหวัดดีครับแม่อภรกำลังโชว์หวัดดีแล้ว
เอาสวัสดีใหม่สวยๆก่อน
หวัดดีลูกหวัดดีโอ้ หวัดดีสวยมาก
คานด้วยคานด้วยคานด้วยค่ะคานด้วย
โอ้คานครับมีคานครับ
คานคานด้วย
หวัดดีแล้วก็คาน
กินเกียบอีกต่างหาก
กินแกบควายตัวนี้ได้โชว์งานใหม่นะครับโชว์งานใหม่ทุกปี
มามาโอเคค่ะ
เป็นของดีสีผิวที่เราค้นพบแล้วครับจะโชว์ในวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อดาวเรือง
นี่อัมพร
คุณแม่อำพร
ค่อยๆมาค่อยๆเขามีความสามารถมาก
ค่อยโอ้โห โอ้คุบเข่าเดินก็ได้โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เอาสวัสดีอีกรอบแล้ว
หวัดดีหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีโอ
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมสวัส้ดีจ้า
หวัดดีท่านผู้ชมโอ้
สวัสดีจ้าออกคำสั่งเฉยๆก็ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีสวยจุ๊บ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 โอ้หวัดดีด้วยโอ้ โอ้ย สุดยอดครับ ควายตัวนี้ไม่กินจุนะฮะควายตัวนี้ไม่กินจุกินแต่หญ้า อ๋อ
เอาว่า
ทำได้กี่
เดินเดินเดินคานคานคาน
เดินเดินเดินครับ
คานคานมาคานมาเอามาสวยสวยสวย
คาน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 แล้วครับ คานแล้วคานแล้วอู้คานแล้วครับ
แสนรู้มากๆเลย
ค้นพบแล้วครับ
เอาไหมเอาไหมสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
หวัดดีครับหวัดดีหวัดดีอู
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีจ้าก่อน้เร็วสวัสดีจ้า
จุบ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 
คนเห็นอันคนเห็นอันทำอันนี้ก่อน เขามุนสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวยๆก่อนเอ้อ
ขอบคุณ หวัดดีโอ หวัดดีแล้วจุบจุบจุบอ่าให้พักผ่อนกินข้าวก่อนก็ได้อ่ะ
เก่งมาก